สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาแพ็คก้อย
อืม
ส่งตามออเดอร์เด้อค่ะเด้อ
ตายแล้ว
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เมาเท่า
คู่เดียวกันค่ะ คู่เดียวกันยายใหญ่กับยายบวย คู่เดียวกัน คู่เฮ็ดก้อยเนี่ย คู่ยายแม่นบ่
อืม
ภาษางยายแม่นบ่เพิ่นพาเฮ็ด
เออแม่นแม่เฒ่า
อืมแม่เฒ่า
แม่เฒ่าทวด
โอ้แม่เฒ่าทวด สูตรเดียวกัน คู่เดียวกัน
จังสีอย่าใส่ไปเลยลูก
อืม
ไปพยายาม
อืม
อันเฮามา
เก็บ
กิโล
ซ้ำนี่นี่นี่
โอ
บ่ล่นห้วดพุ่นติ
หล่นหวดคุณตี
หล่นหวดเด้อนั่น
<laughs> ล่นหวดอะซ้ำนี่
บ่ได้น้อยเด้อ
แม่น
เออ
อู้ยถุงมันสิพอบ่ล่ะยาย
มึงเฮ็ดครึ่งโลบ่วะ
เฮ็ดถุงครึ่ง
เฮ็ดถุงครึ่งโลเนาะ
แม่นโลโลโลบ่พอ
โอ้ย
เออเพราะว่ายาย
โลบ่พอ
หลาย
ซื้อมาถุง
หลายคักเลยนี่อุ้ย
หลายบ่
โล
เบิ่ง
ได้น้อยได้นี่
บ่พอ
อืม
นี่ครึ่งโลนี่
น่ะ
นี่ล่ะนี่
อืม
เบิ่งติล่ะ
โลบ่พอดอกเฮ็ดเฮ็ดถุงครึ่ง
อืม
เฮ็ดถุงละครึ่งโล
มันคือหนัก
มันบ่ธรรมดาเลย
โอ้ยโลหนึ่งนี่ติ
นี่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 บิ๊กบิ๊ก
หัน ครับ
แกออกมาทำทีละค่ะ
อืม
นะ
บ่มื่นตาติ
อืม
เบิ่งติล่ะครึ่งโลก็บ่แม่นน้อยๆ
โอ้ยเครื่องโลนี่ล้นหวดเด้น หนึ่งเมื่อใดเลยเหรอหวด
อยากไปดิ
โอ้โห
มือเปื่อย
สวัสดีค่ะพี่น้อง แพ็คก่อยอุ้ย ซ้ำนี่เด้อค่ะพี่น้องอย่ากินหลาย คันกินผู้เดียวหนึ่งเทื่อละซ้ำนี่เด้อค่ะคันบ่
ตำนี่เอาไปมากับถูกไงเลย
โอ้ยอีหลี เลยขุบไก่ไก่ขึ้นเฮือน ซ้ำนี่เอาไปมาแล้วมันก็ตึงคัดผู้แน่เพิ่นก็มักหนึ่งผสมกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ ของยายยังสามสามพัน บ่ เขาผสมกับบักอือ
บักอื้อข้าวเหนียว
อืมอืม
ข้าวโพด
เออหูบ่
แล้วก็ง่าห้อยขัวง่าห้อยนั่นน่ะ
แม่น
นั่นแหละ ผู้แน่เพิ่นว่า กินแบบอันนี้เนาะก็คือคือเฮาหุงข้าวใส่มัน เออใส่มันหอยสำหรับแถวบ้านสาวเจยเนาะหุงข้าวใส่มันหอย เคยเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่อันนี้กะคนเพิ่นเคยหนึ่งกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็หนึ่งนี่เบิ่งพี่น้อง บ่ได้บ่ได้น้อยๆเด้นี่เบิ่งทีละครึ่งกิโล
โอ้ยมันเย็น
นี่เฉพาะครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโล
ถุงถุงยางใส่ข้าวเหนียวถุงละโลเลย
แม่น ถุงย่างใส่ข้าวเหนียวถุงละโลแต่ก้อยอ่ะตากแห้งแล้วปริมาณมันเบาแห้ง เดี๋ยวจะไปเอาสมุดออเดอร์มาแล้วก็ติดแพ็คติดไอ้นี่เตรียมตัวไว้ จะได้
บ่ถึง
ถึงแกเนี่ยมันอันนี้คือ
เห็นนะ
มันเลยไปหนึ่ง
แล้วเจ้าของบ่บ่อันนี้
อ่า เราเจอสิอ่านรายชื่อท่านผู้โชคดีท่านแรกนะคะ นางสาวรัชดาประโยชน์มี จ่ายแล้วสองกิโล แบ่งถุงละครึ่งโล สี่ถุงอุ้ย แบ่งถุงละครึ่งโล ห่วย คือสี่ถุงก่อน
ของลำยองปากบ่พอว่า โอ้ทีหลังเถอะ
นสจันเพ็ญเจริญพรจ่ายแล้วสองกิโล คุณวิรัตหนูเหมือนหนึ่งกิโลจ่ายแล้ว
เออมันลำอหยังเป็นแนว
นางสาวสิริสุกเกษม
อืมเอาออก
หนึ่งกิโลจ่ายแล้ว
เวลาก็มีผมนางฟ้า มีหยังทีหลัง
คุณวรีเนติ
ธรรมดา
อืม
เขาเห็ดในด้วยมือ
สองกิโลจ่ายแล้ว คุณหัตติยา
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮาบ่ได้
กริดรำจ่ายแล้วหนึ่งกิโล ละกะ คุณอำนาจอุดมพงษ์จ่ายแล้วหนึ่งกิโล
กิโล
คุณก้อมแก้วชนะจ่ายแล้วหนึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะหนึ่งกิโลกรัม
โอ้ยออเดอร์หลายเนาะ
หลายหลาย มึงที่ละพี่น้อง
หลายเนาะเพราะว่าก้อยค่ะ
งามแห้งขาวจูนปูนอีหลีว่ะ
อืมงามแฮง
นี่ ถุงละครึ่งกิโลนะคะพี่น้อง นี่ ไปมานี่
โอ๊ยตานี่
กินได้หลายหรอกรุ่นค่ะพี่น้องสิได้พอสิบเอ็ดกิโลก่อนบ่ แต่ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ไปเอากันเหย่า
ไปเอากระเหนี่ยวตายแล้วเนาะ
หาบออกจากป่ากันเหย่าตายแล้วผู้ผู้ผู้หาบ
คนแน่กระเหนี่ยวแตกเหนี่ยวแตน
พุ่ง พุ่งยุพุ่งยะ
บ่ว่าแต่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
บ่ว่าแต่ยายบ่ว่าแต่ข่อย
เนาะหนึ่งสองสามสี่
อืม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบห้า
สิบห้า
สิบหก นี่
อืม
บ่แม่นว่าสิบหกกิโลใด
บอบอบอสิบหก
ตัวละครึ่ง
ยี่สิบถุงน่ะสิบโล
ถุง อืม
นะ
นี่ได้สิบหกล่ะ
พี่ โอเคโอเคโอเค
อืม
เฮ้ยสิได้ สู่พี่สู่น้องกินแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
อ้าววิทย์ กอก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 อืม
นี่
อืม
บ่
แถม
ผู้บ่เคยเฮ็ดว่าเฮ็ดจั่งใดมาคือข้าวเหนียวแล้วไปนึ่งเด้อค่ะอย่ามาหลายมาจักกอบว่าซั่นก็เอาถ้วยน้อยตวง
มันก็ฟูขึ้นแล้วตัวเนาะ
ถ้วยน้ำ จิ้มหน่อย
ถ้วยน้ำจิ้มน้อยหรือว่าถ้วยที่เคยหุงข้าวนั่นนะพี่น้องแล้วตักแล้วก็ไปมา
แก้วเอาแก้ว
แก้วเออ
แก้วแก้ว
มาแก้วหนึ่งพอดี
อ๋อ
มาแก้วหนึ่ง
โอ้ยคันแม่นคน
แก้วแก้ว
แก้วกินน้ำ
คน ประมาณสองสามคนดิคันประมาณสองสามคน
สองสามคนกับแก้วเครื่องสองแก้วก็แล้วแต่
อืม
เออ
แล้วแต่ผู้มัก
อืมแล้วแต่ผู้อยากกินหลายจังซี่
เพราะว่าถ้าถ้ามามันมันฟูขึ้นอยู่แล้วเรา
แก้วแก้ว
อืม
ไปหนึ่งอีก
อืม
อืม
หนึ่งทั้งสิฟูขึ้นครับ
นั่นแหละนี่
สิบหกถุงแล้ว
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ส่งพรุ่งนี้ รอรับมารืนนะคะ
ล็อตแรก
ล็อตแรกนะคะล็อตแรก
ล็อตแรก
เนียน แม่ยากจังคอยกินเด้อปีหน้าปีหื้อพุ่นแหละเจ้าบ่ได้มาง่ายดอก
บอกไปตาเลือดต้นเขากูเถอะ
อืมแล้วบ่ได้มา
<laughs> เราบ่ได้มา ง่ายเด้
บอกไปตาเลือดต้นใหญ่บานเถอะว่า
เราอยากอยู่
ถ้าเห็นเป็นก้อนน้อยๆเป็นผงนี่บ่ต้องไปตกใจว่ามันมุนมันนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งน้อยยิ่งดี
ซ้ำขึ้นข้าวเหนียวนั่นแหละ
กับข้าวเหนียวล่ะครับ
นี่ถ้าสมมุติเม็ดซ้ำนี่บ่แม่นว่าสิเอาไปทิ้งเด้อมาไปเลยเดี๋ยวมันก็ฟู
มัน
โอ้เดี๋ยวมันก็ตึงไหมล่ะ
มันเป็นคือข้าวล่ะครับ
คือข้าวเหนียว
ก็คือข้าวนั่นล่ะข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็คือกันหมดแหละอันน้อยๆ
แม่น ฝีมือคนแพ็คของเฮากะผ่าน ไอ เอส โอ เก้าพันยี่สิบแปด มาแล้ว
นี่แหละครับงาน handmade บ่บ่ได้ผ่านเครื่องจักรกับ ธรรมชาติครับตากกะตากธรรมชาติอาจสิมีแบบใบไม้อาจสิมีเศษเฟืองน้ำแน่จัง
<laughs> อาจจะมีขนก้อยแน่
บ่มันบ่ถึงจักหน่อย
ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะบ่แม่นขนคนเด้อค่ะเด้อ ไม่ใช่ขนแม่ค้าขนพ่อค้านะคะ ขนกลอยค่ะ
เป็นเป็นขนกอยครับ
สังเกตดีๆถ้าดึงแล้วขาดนั่นก็คือขนก้อยถ้าดึงแล้วบ่ขาดนะ <laughs> โอ้ยแต่แม่นเนาะคือแกปุ่นพ่อใหญ่ดีย่างอันใส่หัวแบดๆไปอยู่ <laughs> นั่นแหละเฮาเฮ็ดของมีขนเนาะค่ะมันก็ต้องอาจจะมีขนแน่ เป็นเรื่องธรรมดา ความจริงสาวเจ้ยอยากกินอีกอยู่แต่ว่าสิบ่ใส่น้ำตาลหลายบ่ใส่บักพร้าวหลายเป็นเบาหวานกินเทื่อละน้อยซ้ำข้าวเหนียวกินน้อยนึงก็อิ่มคักอิ่มปะโถคักเด้อค่ะพี่น้อง มาแล้วก็เอากระซ่อนกล้องแล้วก็หนึ่งโอ้สาวเจ้ยก็เป็นบาลงใส่กล่องหน้ามาใส่แล้วนี่มันไปนั่งอยู่ข้างหลังเลยมาแล้วก็ใส่กระซอนกองแล้วก็อันนี้ขึ้นมา
เราไปนึ่งเลย
บางสัตว์ อ่าคันคนบ่มีกระหวดก็ใส่ผ้าขาวบางหนึ่งกับซึ่งหนึ่งกับตั้งกระทะแล้วก็ซึ่งใส่แล้วห่อผ้าขาวบางเพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเคยนึ่งกินจังซี่นะ เอ่อเบิ่งหลายๆช่องเพิ่นก็สินึ่งสาธิตอยู่ดอกแต่สาวเจอบางเทื่อก็สิอาจ เห็นแต่ตอนหนึ่งของ ของยายใหญ่ๆเพิ่นนึ่งใส่กระหวดนั่นนะนั่นแหละ
พาเข้าบ้างก็ได้
ผ้าขาวบางผ้าขาวอ่ะอ่านั่นแหละ นี่ค่ะนั่นแหละ รอรับได้เลยเด้อค่ะเด้อได้กินแล้วพี่น้อง
แจ้งแจ้งรายชื่อตัวนั้นสิ
แจ้งรายชื่อแล้วได้ครบทุกคนอยู่ดอกนี่ นี่ นี่ นี่คุณ นางสาวรัชดาพรก็มีแต่คนเพิ่นจ่ายเงินมาแล้วสองกิโล คุณจันเพ็ญก็จ่ายแล้วสองกิโลคุณวิรัตหนูเหมือนกับหนึ่งกิโลจ่ายแล้ว คุณสิริสุกเกษมหนึ่งกิโลจ่ายแล้ว คุณวรีเนติจ่ายแล้วสองกิโล คุณหัตติยาหนึ่งกิโล คุณอำนาจ อุดมพงษ์จ่ายแล้วหนึ่งกิโลก้อมแก้วชนะจ่ายแล้วหนึ่งกิโลรวมทั้งหมดล็อตนี้สิบเอ็ดกิโลแต่ว่าสาวเจ้ยบ่ทันไอ้ล็อตที่สองเด้อค่ะเด้อยังบ่ทันได้เขียนลงเนาะค่ะเนาะนี่แหละจังไดก็เตรียมรอรับได้เลยค่ะพี่น้องท่านนี้แหละค่ะให้เบิ่งว่าได้แพ็คก้อยเตรียมรอรับได้เลยเด้อค่ะเด้อท่านลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านขอบคุณทุกๆการสนับสนุนขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เยอะเบอร์
เออนี่ว่านี่ดีนี่เด้อจ้า
นี่ นี่ <laughs>
บ่ถึงดอกลูก